เออปฏิหัวโลครับ ผมมาแล้วครับพี่ใครอยู่รอดไหมครับ
เฮ้ย มาแล้วอยู่ผมอยู่อยู่
อันนี้ใช่เพื่อนไหมครับเนี่ยย่อหน่อย
เลขอะไรผม
อย่ายิงแท็กอย่ายิงแท็กฮัลโหลตีแท็กดิไอไอโจโฉ
ผมเลขสิบเอ็ดผมเลขสิบเอ็ดเร็ว สวยล้นผมเลขสิบเอ็ดสิบเอ็ดแล้วเลขสิบเลขสิบ
มาสืบทอดเจตนารมณ์หน่อยรถวิ่งมาเลยล้นสองล้นหนึ่งกำลังจะตาย มาเอาปืนไป
ไหน ล้นไม่มีปืนเหรอล้น
เซฟ
เอาปืนไป
เซฟได้ยินปะ
เฮ้ยทำไมไม่ตีอีกคนนึงอ่ะไอ้โรนอ่ะเอ้ายิงเพื่อนเลย
เอ้าใช่เหรอ
ล้นเลขอะไรอ่ะ
เอ้ามูซูกูนี่หว่า
เฮ้ยเดี๋ยวอย่ายิงผมนะผมอยู่ข้างหลังพี่ดี
เลย
เฮ้ยได้รถได้รถมาชุดเตรียมด้วยเฮียละ
ทำไมไม่รับพี่วะเนี่ย
สวัสดีเพื่อนชาวโลล
เฮ้ยเพื่อนอย่ายิงผม
โอ้ตกใจหมดแอดไปแล้ว
เอาผมไว้อะเลย
พี่ผม
เอาอยู่คนละตี้กันเหรอ
อันวะ
อันนี้อยู่บ้านสองชั้นกันเหรอ
ข้างล่างนี่ใช่เพื่อนปะเนี่ย
ใช่พี่สองคนเนี่ย
ใช่หรืออาจจะเป็นพี่แฝงตัวมา
เฮ้ยอะไรกันขึ้นกันอะไรขึ้น